เซลแนนนะคะจะพาทุกคนไปพบกับตัวรถ MU-X คันที่อยู่ด้านหลังของแนนเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นตัวรองท็อป Elegant เครื่อง 1.9 นะคะ เป็นสีขาวมุก ซึ่งรุ่น Elegant เป็นตัวรองท็อปที่มีทั้งเครื่องยนต์ 1.9 แล้วก็ 3.0 นะคะ ให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ มีทั้งหมด 6 สีให้ลูกค้าเลือกเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นสีขาวมุกนะคะ สีนี้จะบวกค่าสีไปที่ 12,000 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นสีแดง สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำนะคะ แล้วก็เป็นสีดำค่ะ ตัวทั้งหมดนี้นะคะจะไม่ได้บวกค่าสีใดๆทั้งสิ้น วันนี้นะคะรถที่อยู่ด้านข้างของแนนตัวนี้เขาพร้อมตัวสเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ จัดแต่งออกจากศูนย์บริการของแนนเลยนะคะ มาสังเกตว่าตอนนี้แนนเปิดตัวไฟเลี้ยว ไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็เปิดไฟด้านหน้าไว้นะคะเป็นไฟหรี่เนาะซึ่งตัวไฟนะคะ โดยปกติเลยจะติดแค่เฉพาะตัวไฟ daylight แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็ตัวข้างกระจกเนาะตัวนี้แนนใส่ตัวสเกิร์ตเพิ่มขึ้นมานะคะ ชุดสเกิร์ตนะคะ ของแนนจะมีตัวไฟนะคะที่อยู่ด้านข้างทั้งสองด้านเลยนะคะ ซ้ายขวา ก็จะทำให้รถนะคะ ดูโดดเด่นแล้วก็ดูสวยงามเพิ่มเติมยิ่งขึ้นค่ะ ตัวชุดสเกิร์ตชุดนี้นะคะ มีทั้งหมด 29 ชิ้นค่ะ สามารถจัดรวมอยู่ในราคารถ MU-X ของแนนได้เลยนะคะ มาดูจุดต่อไป สวยไหมแค่ข้างหน้าก็สวยแล้วนะ จุดต่อไปค่ะ ส่วนของสเกิร์ตนะคะ ก็จะมีคิ้วล้อให้ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ เป็นคิ้วเล็กๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวขอบล้อนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 18 ที่มาจากตัวโรงงาน ISUZU ของเราเลย ลูกค้าสามารถใส่เป็นตัวล้อแม็กซิ่งได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นแต่งออกแนวออฟโรดก็ได้ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวโลโก้ MU-X นะคะ ติดมาให้เพิ่ม มากับชุดตัวสเกิร์ตเลย พร้อมตัวที่จับนะคะ ที่จับประตูตัวนี้แล้วก็ฝาครอบ เป็นตัวยี่ห้อ MU-X นะคะ มากับตัวชุดสเกิร์ตเหมือนกันค่ะ คิ้วกันสาดฟิล์มเซลแนนติดให้นะคะ สวยงามไหม ด้านหลังนะคะ ก็จะติดตัวสปอยเลอร์ของตัวรถนะคะ ทางด้านบน แล้วก็ตัวคาดเอวตัวกลางนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวไฟที่มาจากตัวชุดสเกิร์ต ตัวนี้เปิดไฟนะคะ ไฟด้านหลังก็จะติดกับตัวสเกิร์ตเลย เชื่อมต่อให้ตั้งแต่การติดตั้งจากตัวศูนย์เลยนะคะ ถ้าสมมุติเราดับไฟหรี่ลงตัวนี้ก็จะไม่ทำงานนะคะ แล้วก็ตัวถาดรองนะคะ ตัวนี้ จะเป็นตัวแบบเหมือนแผ่นพลาสติกเนาะ แบบนี้นะคะ จะเป็นกันกระแทกของตัวฝาประตูท้ายนะคะ พร้อมชุดสเกิร์ต แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวไฟ ที่เป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะ ก็จะเสมอคู่มา จากตัวคาดเอวแบบนี้เลยนะคะ โอเค เติมน้ำมันนะคะ สามารถรองรับได้ตั้งแต่ B20 นะคะ แต่ว่าเซลแนนจะเติมดีเซล B7 ให้ลูกค้านะคะ ตั้งแต่ออกจากศูนย์เลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูภายในว่ารุ่นตัว Elegant นะคะ ตัวนี้มีอะไร แผงประตูนะคะก็จะหุ้มด้วยตัวหนังทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็มีตัวที่ปรับกระจกที่พับกระจกเป็นตัวไฟฟ้าทั้งหมดเลย ส่วนภายในนะคะก็จะเป็นตัวปุ่มเปิดพัดลมแอร์นะคะ ตัวนี้ อยู่ด้านหลังแล้วก็ตัว เปิดประตูท้ายนะคะ สามารถสัมผัสได้ที่ตัวรถ ตัวกุญแจ แล้วก็สัมผัสได้ที่ตัวท้ายประตูเลยค่ะ แล้วก็ตัวปิดเซ็นเซอร์ ตัวนี้นะคะจะมีตัวเซ็นเซอร์เหมือนตัวท็อปเลยค่ะ เดินเข้าเดินออก ถ้าเราไม่อยากใช้งานก็ปิด ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ส่วนฝาถังน้ำมันนะคะ จะใช้มือดันของตัวฝาถังได้เลยค่ะ พวงมาลัยก็จะเป็นตัว cruise control นะคะจับความเร็วของรถตัวเองนะคะ จะเป็นตัวนี้เนาะ สามารถจับความเร็วของรถตัวเองได้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นควบคู่กับตัวหน้าจอนะคะลดเสียงเพิ่มเสียงรับสายวางสายของตัวบลูทูธ MID ของเขานะคะ ก็จะแสดงสัญลักษณ์ตัวเข็มเลขไมล์ทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งด้านขวามือนะคะ จะเป็นตัวเข็มเลขไมล์นะคะ ส่วนด้านซ้ายตัวนี้จะเป็นตัวบอกเกจความร้อน ส่วนดิจิตอลตรงกลางนะคะ จะบอกตัวค่าตัวเลขไมล์เนาะจะเป็นดิจิตอลเป็นเลข แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัวรูปรถนะคะ ว่าประตูด้านไหนของเราปิดไม่สนิท หรือว่า option ของตัวเบรกมือ เราได้ดึงไหมคาด belt เราได้คาดหรือเปล่านะคะยกตัวอย่างนะคะเขาจะโชว์อยู่หน้าจอตัวนี้ ส่วนถ้าเป็นตัวจอสัมผัสนะคะ ตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 9 นิ้ว สามารถเล่น FM AM ได้หมดเลยนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ อันนี้แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวา เสียบรูชาร์จ USB นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ แล้วก็เป็นเบรกมือตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวคอนโซลสีดำ เอ้าไม่ใช่ คอนโซลสีน้ำตาล เหมือนเบาะ ที่เป็นเบาะคูลแม็กสีน้ำตาลแบบนี้เลย เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ8ทิศทางแบบนี้เลย สวยงามมากมาดูตอนที่2กันบ้าง ตอนที่2ก็จะเป็นตัว ปลั๊กเสียบเป็นรูเสียบนะคะ แล้วก็ เป็นสาย USB แยกอีก2หัวนะคะ พร้อมตัวที่จับด้านข้าง2ฝั่งเลย มีพัดลมแอร์นะคะ แยกอุณหภูมิไหม ไม่ได้แยกอุณหภูมินะทุกคน แต่ว่ามีแยกอยู่ตอน2กับตอน3นะคะ ไม่ต้องแย่งกัน แล้วก็ ตัวที่พับเบาะตอน2นะคะจะเป็นตัวนี้เลย หรือว่า ด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดอ่ะนั่นออกไปแบบนี้ ปึ๊บ อันนี้คือ ขึ้นไปตอนที่3สามารถปรับเอนได้ 22 องศานะคะ อันนี้ที่วางแก้วนะคะ มี2ฝั่งเลย ฝั่งตัวนู้นนะคะ ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็พับราบยาวได้ทั้งหมดเลย ดันขึ้น ไม่ได้ปิดไฟเนาะไป ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นการพับเบาะค่ะเดี๋ยวตั้งเมย์โชว์หน่อย โชว์การพับเบาะ นี่นะคะพรีเซนเตอร์สาวสวย พับเบาะนะคะ ดึงเชือกไปแล้วก็พับราบยาวอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อันนี้กรณีระวังของนะคะ ไม่ได้เอาตัวนี้ออกเนาะ ดึงเชือกค่ะ ดันลงไป อันนี้ก็จะมีพื้นที่ ด้านหลังใส่ของวางของได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ สามารถเปิดตรงนี้ได้ นะคะ วันไปอธิบายรถก็จะต้องทำแบบนี้นะคะ <laughs> ทาปากด้วยค่ะ วันไปอธิบายรถนะคะ จะมีไฟแยกให้นะคะ อยู่ด้านหลังแล้วก็ที่เสียบสายชาร์จ ส่วนตัว ปิดฝาท้ายนะคะเดี๋ยวให้น้องทำให้ดู กดปุ๊บ นี่ มีระบบ safety กันหนีบด้วยนะคะ ลองไหมคะ ลองกันหนีบไหมคะเฮ้ย เดี๋ยวมันจะเจ็บตัวไม่เป็นไร อันนี้คือ ด้านท้ายตัวไฟ สวยมาก ชอบแบบเดิมๆ หรือตัวใส่สเกิร์ต แจ้งมาเลยทักมาเลยสอบถามได้นะคะ ไม่เป็นไร ปรึกษาได้ทุกกรณีเลยค่ะ ตัวเริ่มต้นตัวรองท็อปตัวท็อปแนนมีให้หมดเลย แล้วก็รถแนนตอนนี้มีสีแดงนะคะ พร้อมส่งมอบเนาะเป็นตัวท็อปเลยค่ะทุกคน เป็นกุญแจ push start นะ เดี๋ยวปิดก่อน โอ้ขอโทษ <laughs> มา ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากปรึกษาหรือว่าสอบถามรายละเอียดรุ่นรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็น MU-X Active Elegant Ultimate Phantom นะคะ ทักมาหาแนนได้เลยตามที่อยู่ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะโทรติดต่อเซลแนนก็ได้ค่ะ หรือว่าอยากให้ทำรายละเอียดเงื่อนไขตัวรถกระบะ ตัวไหนรุ่นไหนนะคะ ทักแนนมาได้เหมือนกันค่ะ อยากได้แบบเดิมต่อเสริม หรือว่า MU-X แต่งแบบนี้ หรือว่าใส่ล้อแนนทำให้ได้หมดเลยค่ะ วันนี้แนนขอตัวนะคะ